สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เสียงชัดนะคะ ภาพชัดเนาะ ถ้าภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้ด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เนาะ ขวัญก็มีลิปตัวใหม่มาแนะนำทุกคนนะคะ เป็นลิปที่ใครๆก็ถามหาแล้วก็ถามถึงทุกวันนะคะ เวลาทาไปเรียนเนาะ แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าใช้ลิปอะไร ทำไมปากสวย ปากอวบอิ่มนะคะ วันนี้ขวัญก็มาบอกแล้วนะคะว่าใช้ลิปอะไร แล้วก็ซื้อด้วยเนาะ เพราะว่าเอามาขายนะคะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รวมส่งนะคะ สองแท่งนี้นะคะ ขวัญให้ไปในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่ง แล้วก็มีของแถมด้วยก็คือลิปมาร์กนะคะ แก้ปากคล้ำปากดำ ปากดำกรรมพันธุ์ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็เป็นลิปที่บำรุงดีเลยทีเดียวนะคะ เหมือนตอนนี้นะคะ ปากขวัญก็ไม่ได้คล้ำมาก เพราะว่าใช้ลิปตัวนี้มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยิ่งใช้กับคู่กับพวกนี้นะคะ สองตัวนี้ก็คือดีมากๆนะคะ สวยมาก ทำให้ลิปไม่ตกร่องปากเลยนะคะ สำหรับลิปสีแรกที่นำมานะคะ ก็เป็นของ Rom and D เนาะ คุณหลายคนก็คงคุ้นแล้วล่ะ เพราะว่าเป็นลิปตัวดังในเกาหลีนะคะ Rom and D เป็นลิปที่ขวัญชอบมากนะคะ สีนี้ก็เป็นสีสองสามนะคะ Neutral ก็สวยมากๆค่ะ เป็นเนื้อ tint เนื้อ glossy นะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่ามันฉ่ำวาวอยู่แล้วนะคะ มันก็จะสวอตให้ดู นี่ค่ะ มันก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อฉ่ำๆ วาวๆนะคะ สวยมากค่ะ สำหรับราคาก็ไม่แรงนะคะ สำหรับลิปที่สวยมากไม่ตกล่อง ทำให้เราดูดีในทุกวันนะคะ เป็น เป็นสีที่ทาออกไปสำหรับเที่ยวเล่นหรือแต่งหน้าเบาๆนะคะ เป็นหน้าคลีนๆเนาะ สำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะคะ สำหรับสีนี้สวยมากค่ะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ สำหรับสีที่สองนะคะ ที่นำมาก็เป็น Rom and D เหมือนเดิมนะคะ ขวัญขายของ Rom and D นะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันใหม่กว่าตัวที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคอลเลคชันใหม่นะคะ เป็นสี Almond Rose นะคะ หนึ่งเก้า Rom and D นะคะ สีนี้ก็จะเป็นโทนแดงๆตุ่นๆออกมาหน่อยๆนะคะ ก็จะให้ความแดงๆหน่อยในวันที่แบบเข้าไปเรียน เราก็อยากเออแต่งหน้าหนักๆเข้าไปนิดนึง แต่ว่าปากก็ยังคงความธรรมชาตินะคะ สีนี้นะคะก็จะมีความอบอุ่นขึ้นมา อันนี้จะเป็นสีแบบออกส้มพีชๆ อันนี้ก็จะมีความเป็น โอโรโอโรนิดหน่อย สดใสซุกซนนะคะ ขวัญก็ชอบทาซ้ำเข้าไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้เกิดแบบสีที่มันแบบชัดเจนขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้โป๊ะมากนะคะ ก็จะอวบอิ่มอันนี้ขวัญก็จะให้ดูนะคะ ก็จะฉ่ำมากค่ะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งเก้า Almond Rose นะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รวมส่งนะคะ รวมส่งนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทขวัญมาได้นะคะ สำหรับใครที่ซื้อ สอง ตัวนี้นะคะ ขวัญก็มีโปรให้นะคะ ส่งฟรีด้วย แล้วก็รวมเป็น สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีลิปนะคะ ตัวนี้เป็นลิปมาร์กปากนะคะ แก้ปากคล้ำปากดำนะคะ อ่าแบบแก้ปากคล้ำปากดำนะคะ ปากก็จะมีความอมชมพูถ้าหากแบบพื้นฐานเราดี อันนี้ก็จะทาลิปอะไรออกมาก็จะสวยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็มีขายแยกเหมือนกันนะคะ อันนี้จะอยู่ที่หลอดละสี่หลอดละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ถ้าใครสนใจทักแชทมาได้นะคะ ซื้อแยกได้ค่ะ แต่ขวัญแนะนำสามตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจ จิ้มที่หน้า จิ้มที่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย